นางสาววิชญาภา ผดุงพัฒน์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีกุล ภูมิลำเนา บ้านมหาโลก ตำบลบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนแสนโกสิกนุสรณ์ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสัตวบาล Animal Husbandry จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สำเร็จการศึกษาปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาโภชนศาสตร์สัตว์ Animal Nutrition จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการเงิน Financial จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จตามหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประวัติการทำงาน ภาคเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูอัตราจ้างวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยอนุสรณ์จังหวัดสระบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับราชการกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ผลงานที่ภาคภูมิใจ โครงการ อาร์ ทู อาร์ เรื่อง แนวทางการจัดการข้อมูลระบบสารสนเทศ การผลิตด้านการเกษตรให้ถูกต้องครบถ้วน คุณค่าของผลงานคือ เจ้าหน้าที่มีคู่มือปฏิบัติงานในพื้นที่ ทำให้ข้อมูลจากการรายงานมีความถูกต้องครบถ้วนมากขึ้น ปรับการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visiting System ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปฏิบัติงานผ่าน ห้า องค์ประกอบ คือ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ สอง การเยี่ยมเยียน สาม การนิเทศงาน สี่ การสนับสนุน ห้า การจัดการข้อมูล คุณค่าของผลงานคือ เจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนงานได้บรรลุตามเป้าหมาย เกษตรกรได้รับคำแนะนำทางการเกษตร แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด เป็นคณะทำงานจัดทำรายงานผลการดำเนินการพัฒนาองค์การสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ คุณค่าของผลงานคือ จังหวัดสระบุรีผ่านเกณฑ์การประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐระดับก้าวหน้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คติประจำใจ อย่าได้เหนียมอายที่จะทำงานในตำแหน่งที่ด้อยกว่าความสามารถที่ตนมี แต่จงละอายหากตนนั้นมีความสามารถด้อยกว่าตำแหน่งที่ตนครอง